เสียงเดียวกันด้วยก็ยุนผือ <laughs> เจี๊ย
บ่ฉาบเลยเลขสอง ปล่อยเลย
เบาจักหน่อยบ่
บ่
เบาเครื่องหนึ่งบ่
อืม
จังหันจันจัน เออจังซี่ละลองมึง
เป็นจังไดก็ให้มันเปลี่ยนโลด
เอ้ามันก็สิขึ้นตัวเนาะมันสิเป็นหยัง
ก็นอนจังซี่แล้วแต่ว่าเขา ไปเฮ็ดอยู่คุณเขาก็คือคือของเขาอยู่
ฉาบเล็กหยอด เมียกเมียกเนียนๆประมาณจำนี้ นี่คือ เหล็ก เหล็กหยอด เหล็กจูดบ่ฉาบ ฉาบแต่ดากสองไม้ เบิ่งสิเป็นจังไดบาด หลังจากไปอ่อนอยู่บันดอนแดงตรงเต็งตรงเต็ง บาดนี้เอาให้แข็งทีลี่ แน่มาเลขสี่ร้อยแล้วบัด <laughs>
เป้าหมายคือเลขสี่ร้อย
อ่า สุริยาหนึ่ง เอิด ไป ไปลูกไป เออยังสี่ได้ไหม ลำโตนี่ว่ามันเพิ่นละบานนี่ เบิ่ง เอิบข้อเพลงใด เนียนเป็นเนียน นี่มือสูตรนี่ล็อตนี่บ่ต้องสาบเหล็กจูด อ่ะเผาบ่เป็นหยังลากอยู่ ทำงานเร็ว ทำงานได้เร็ว โจโล อ่า หมุนลาหมุนเป็นไฟโจโลเลยละ ชัดเจนตลอด คือจะบ่มีปัญหา เพราะว่าล็อตนี้เพิ่นเฮ็ดออกมาหาบั้ง เอาไปจูดอยู่แรงหนูได้สามร้อยยี่สิบแล้วก็เอาไปจูดอยู่ดอนแดงนั่นเทิงเฝ้าเทิงฟังก็เลยฉาบน้ำเหล็กจูด ก็เลยอ่อนอ่อนตรงเตงตรงเตงไป ได้สองร้อยสี่สิบบั้งไฟเบาดี บานนี่มามือนี่เพิ่นมาสองบั้งเอาไปจูดให้มันแล้วมันทั่วซะว่าซั่นปีหน้าค่อยว่ากัน เอามาบอกว่าอย่าไปเอาน้ำเข้าหลายว่าซั่นเลยเหล็กจูดบ่ฉาบเลยว่าซั่นว่าบ่ฉาบปล่อยเลยมันสิเป็นจังไดว่าซั่นมีสองบังอยู่ว่าซั่นลองเบิ่งว่าซั่นจัดไปที่ลี่เลย สองร้อยห้าสิบผ่านไปเอ๊ะ สามร้อยนี่ซ้ำซิม <laughs> ขาวปนดำ เออ ขาวปนดำ ของแท้ของแท้ เอา ลงมาข้างล่างหางเสียบ กวน ก้อนดำ หาง สองร้อยเก้าสิบวินาทีเอ๊ะบั้งไฟจะได้สามร้อยเพราะนกข้างล่างปลายหางเสียบ โอ้ยจะได้ครับ หลังจากจูดไปแล้วหนึ่งบัง บังแรกบ่ได้ถ่ายอุบไว้ซะก่อน บังแรกจูดไปได้สองร้อยเก้าสิบ ลำตัวนี่เนียนเป็นเนียน ครับ อืม ยอดเนียดก็พอดี สองร้อยเก้าสิบถ้าหางบ่เสียบนี่ก็บังสามเสาหม่องเก่ามัน ลำตัวนี่ก็ถือว่าบินได้สูงข้อก็นุ่มไหลบ่หลายพอดีล่ะ ลาก ลาก ทำงานได้เร็วพอดี ทุกอย่างเหมาะเจาะ ตัวนี้เพิ่นติดเกียร์แค่สองสัน ติดเกียร์เหลี่ยมสองสันบ่ได้ติดหลายคือหมู่เด้นี่นี่ติดสองสัน มันก็เลยสิเป็นสาเหตุให้มันบ่สมดุลหางมันเสียบบ่จักเป็นบั้งไฟลงขวางท่าเดียวบ่พลิกบ่หมุนบ่วน หมดหมดควันแล้วก็ว่างขวางลงมาท่าเดียวบ่พลิกบ่หมุนเลย จนมาฮอดระยะหางเสียบ ก็ถือว่า สูตรนี้มาตรฐาน รอติดตามบั้งสองให้เป็นจังไดกำลังทำการล้างใจเย็นๆบาดนี่ บั้งไฟ บั้งไฟบั้งไฟสิขึ้นมาได้เฮ็ดดนตน <laughs> ถูปุ๊บเปิดเปิดปัดต้องสามบาทเอาโลด อืม
คือเด็กหน่อยหัดเฮ็ด
นั่นคือเรื่องของหัดเฮ็ด
แน่
อยากขี้ดินซ้ำ
ขาวเนาะ เดี๋ยวมาเปรียบหน้าขาวกับดำ
เพิ่นเอามาจูดสองบั้งปิดรายการปิดบล็อกล้างบล็อก หลังจากนี้ก็ สิซ่อมรถบาดนี่ พี่นาเพิ่นมาสิอัดไว้จักสามร้อยบั้ง รถนี้ อ่า เขาคิวจองไว้เด้อ ล้างง่าย
เฮาฟ้าวจูดรถเพราะว่าหยังติ
ล้างง่ายสูตรนี่
บั้งไฟมันไปอ้างกันยามแลงบัดกรรมการครับหน้าตามันอยู่ไกลกัน มันบ่รู้เรื่องเด้
มั่วอีกแล้ว
บั้งสองเรียบร้อยสุริยาข้าจะไปทายสาวหน่อยบันแต่ สาบน้ำคือเก่าคือหลังเล็กจูสาบอยู่บ่นี่ เหมือนเดิม
บ่เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ไปฉาบมันเห็นหยัง
เหมือนเดิมเรียบร้อยแล้ว เสียบต่อเรียบร้อยแล้ว อันสิเป็นยังไง
เท่าใดล่ะนี่
สุริยาสอง บังนี่สิเป็นยังไงบาดนี่ ติดอยู่บ่เกียร์เหลี่ยม
ดีดีจักรอบ
ติดอีกจักรอบเอ้า อาหารมันหางเสียบมันบ่พลิกบ่หมุนบ่วน ลองเบิ่ง
เอาคือเลือนแล้ว
เออหวังลมสิเข้า <laughs> บั้งแรกมันบ่พลิกบ่วนมันลงมาท่าเดียว บั้งนี้ก็เลยติดเพิ่มอีกจักหน่อย
เพิ่มจักสั่น
เพิ่มอีกจักสั้นถ่วงน้ำหนักให้มันพลิกวนจักหน่อย ก็ติดตามผลงานจะเป็นจังได
ยาพานี่เป็นเงินดีเลย
อ่ะนี่ละบั้งต่อไปนี่ละ นี่สุริยาสองบั้งนี่
ไป เอาต่อพิษสายบ่อย่างนี้แหม่
สุริยาสอง
โอ้ยสุริยาเอ้ย บางก้อนตัวบ่เป็นหยังเนี่ยน่ะเอามาซ้อนก็ปืดโลด จี้ร้นโดนตัว แล้วแล้วว่าจี้โดนนี่
ออกลมน้อยๆออกลมน้อยๆออกลมน้อยๆบ่เป็นหยังเอ้ย
แบบเก่า โอ้ยแบบเก่า แบบเก่า
ออกลมน้อยๆบ่เป็นหยัง
แบบเก่า
ออกลมนิดๆเออจิ้งเขาข้อวะ
ล่มล่มหน่อยๆนะล่มบ่หลาย
เออออกลมน้อยๆบ่บ่เสียหายเขาข้อเร็วบ่
เดี๋ยวว่าเสียหายนะ ขอว่าจะไหลแต่ว่าให้เบียดเลยนะ
โอ้คือไหลเหย้าแท้บังนี่ คือไหลเหย้าแท้เนาะ
ไหลลูกจะไหลจะไหลเบียด
คือไหลเหย้าแท้เรา
เบีย
เออ
ดเบีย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 ด เบียดเบียด
คือไหลเหย้าแท้ละเครื่องฟ้าพี่
เบียดเนี่ย เบียดเนี่ยเอายอดโพด
โอ้ยเขายอดน้ำลายบ่นี่
น้ำไหลโพดยอด
ใส่ไม้เก่าบ่เลยนี่
ห้องละยอดห้องละนี่
โอ้
ผมเปลี่ยนผ้ามันเด้
โอ้ย
โอ้ยผ้านี่หรอกสามสามนี่สูงอยู่ไหลว่าซ้ำบ่ได้ใส่ปัญหา
ฟัง ฟังภาค
ห้าสิบห้าหกสิบห้า สบายเลย
โอ้ยไหลเหย้าครับ เขาครับเขาเนี่ย เหลือแต่เถียด เหลือแต่เถียด
เหลือแต่ยังก่อน
เถียด เหลือแต่เถียด
เหลือแต่เถียด
โอ้ย เรียบร้อยแล้วล่ะอะ